สวัสดีค่ะ วันนี้ Sarolux Thailand ของเราจะมาแนะนำวิธีการขั้นตอนการแก้ไขปัญหาสิวฝ้า อย่างที่ทราบกันดีว่าสโลลักเน้นวิธีการแก้ไขปัญหาสิวฝ้าได้ลึกถึงต้นตอและหายขาดด้วยการใช้สมุนไพรพอกสด สมุนไพรพอกสดของเราย่นระยะเวลาการดูแลแก้ไขปัญหาสิวฝ้าได้ถึงสามเท่านะคะ เราจะมาดูกันว่าขั้นตอนและวิธีการทำทรีทเมนต์สมุนไพรพอกสดมีอะไรกันบ้างค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนการเตรียมผิว เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอาง และล้างทำความสะอาดผิวด้วยเจล ขั้นตอนที่สอง หลังจากทำความสะอาดผิวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาร์กหน้าด้วยผงมาร์กหน้าสมุนไพรเพื่อปรับสภาพผิว หรือมาร์คโคนเขียว ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ขั้นตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญจะวิเคราะห์ตามสภาพผิวอีกครั้งนะคะ สำหรับขั้นตอนที่สาม ใช้เครื่องอบโอโซนร้อน เปิดรูขุมขน เพื่อให้สมุนไพรซึมลึกลงสู่ชั้นผิวได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เราจะใช้สำลีเป็นสื่อกลาง เพื่อให้น้ำสมุนไพรพอกสดซึมลึกลงสู่ชั้นผิวมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเพื่อประสิทธิภาพและผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น ควรงดเว้นการล้างหน้า สี่ ชั่วโมงนะคะ ทรีทเมนต์สมุนไพรพอกสดของเราไม่มีจำหน่ายทั่วไปค่ะ สามารถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์ความงามสโลลักทุกสาขาทั่วประเทศ ท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้า สามารถเข้าไปสอบถามหรือปรึกษาปัญหาผิวหน้าฟรีกันได้เลย และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ Sarolux Thailand Head Office ค่ะ